ข้อ สาม รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมสามมุม มีขนาด สี่สิบสี่ องศา เก้าสิบ องศา และ สี่สิบหก องศา เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เพราะเหตุใด มุมที่มีขนาด สี่สิบสี่ องศา เป็นยังไงกว่า เก้าสิบ องศาคะ สี่สิบสี่ องศา เล็กกว่า เก้าสิบ องศา มุมที่มีขนาดเล็กกว่า เก้าสิบ องศา เป็นมุมอะไรคะ มุมแหลม มุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศา เป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมฉาก มุมที่มีขนาด สี่สิบหก องศา เป็นยังไงกว่า เก้าสิบ องศาคะ สี่สิบหก องศา เล็กกว่า เก้าสิบ องศา มุมที่มีขนาดเล็กกว่า เก้าสิบ องศา เป็นมุมอะไรคะ มุมแหลม รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมเป็น มุมแหลม มุมฉาก มุมแหลม มีมุมฉากหนึ่งมุม ดังนั้นเราจะเรียกว่า เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะอะไรคะ เพราะมีมุมฉาก หนึ่งมุม ข้อ สาม รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมสามมุมมีขนาด สี่สิบสี่ องศา เก้าสิบ องศา และ สี่สิบหก องศา เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะมีมุมฉากหนึ่งมุม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ